ครับ ผมชื่อน้องสามารถ ผมเป็นอุปกรณ์วัดสัญญาณชีพที่สามารถวัดการหายใจ การเต้นของหัวใจและอุณหภูมิ โดยส่งสัญญาณผ่านระบบ Wi-Fi ไปบอกคุณหมอคุณพยาบาลที่ดูแลท่าน จึงแนะนำให้ท่านติดไว้ที่หน้าอกด้านซ้ายตลอด เพื่อความปลอดภัยของท่าน วิธีใช้ หนึ่ง กดปุ่มเปิดค้างไว้ ห้า วินาที จะมีสัญญาณไฟขึ้นสีเขียว สอง ติดแผ่นกาวเข้าที่ตัวผม ด้านที่ไม่มีแถบเหล็ก สาม นำผมไปแปะบริเวณหน้าอกซีกซ้ายใต้ราวนม จะเป็นตำแหน่งใกล้หัวใจของท่าน โดยให้ด้านที่มีแถบเหล็กแนบอยู่กับผิวหนัง ในลักษณะแนวนอนหรือทแยง ตามภาพ สี่ อาจแปะทับด้วยพลาสติกเหนียวเทคกระเดิม เพื่อกันน้ำ ผมสามารถไปอาบน้ำกับท่านได้ ปุ่มและสัญญาณต่างๆที่ควรทราบ ปุ่มเปิดปิด เป็นปุ่มเดียวกัน เวลาเปิดปิดให้กดค้างประมาณ ห้า วินาที ไฟสัญญาณข้างรูเสียบชาร์จแบต บอกสถานะของแบตเตอรี่ สีเขียวแปลว่ามีแบตเตอรี่มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สีแดงแปลว่าแบตเตอรี่ใกล้หมดควรชาร์จแบต การชาร์จแบตนั้นทำได้ง่ายมาก ชาร์จด้วยสายไฟ ไมโคร ยู เอส บี เป็นสายโทรศัพท์ทั่วไป ใช้เวลาชาร์จถ่านเต็มประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง หากติดอยู่บนตัวท่านตลอดจะอยู่ได้นาน สาม วัน อะอะ อย่าลืมผมนะครับ ถึงแม้ท่านจะต้องรักษาระยะห่างกับใครๆ ก็ขอให้เอาผมแนบใจท่านไว้ตลอด แล้วจะปลอดภัยทุกที่กับน้องสามารถนะครับ สวัสดีครับ